วันนี้ มาว่ากันด้วยเรื่อง จิตมัน เข้าสู่ภวังค์ เห็นภาพนิมิต และวิธีแก้ปัญหา วันนี้จะมาอธิบายถึง เรื่องจิตของเรา เมื่อเข้าสู่สมาธิไปแล้ว สำหรับคนใหม่ๆเนี่ย สำหรับคนเข้าสู่สมาธิใหม่ แล้วจิตมันเริ่ม เริ่มที่จะมีสมาธิ เรื่องจิตมันเข้าสู่ภวังค์ แล้วไปนั่ง เหมือนกับเราฝัน แล้วก็มีนิมิต ในความฝันเกิดขึ้นเป็นเรื่องเป็นราว เป็นเรื่องที่เราไม่เคย พบไม่เคยเจอ แม้แต่เรื่องราวต่างๆเราก็ไม่เคยเจอในชีวิต มาก่อน แต่มันเกิดขึ้น ให้เห็นในขณะที่เรานั่งสมาธิ ลงไปแล้ว เรื่องการที่จิตตกภวังค์แล้วไปเห็นนิมิต มันจะแสดง ให้เราเห็นทาง ทางตาของเรา ดังนั้น เจ้าภวังค์และนิมิตเนี่ย ที่จิตมันเข้าไปเข้าไปสัมผัส ในขณะเรานั่งสมาธิเนี่ย มันจะเกิดกับคนใหม่ๆ มันจะเกิดกับคนใหม่ๆบอกเลยว่ามันมันจะเกิดกับคนใหม่ๆส่วนคนที่ฝึกสมาธิมานาน หรือคนที่ จิตไม่เข้าสมาธิเลยมันก็มันก็ไม่เกิด คนฝึกใหม่ๆมันจะเหมือนว่า จิตของเราเนี่ย พอมันเป็นสมาธิแล้วมันจะเข้าสู่สมาธิได้เร็ว อันนี้ การเข้าสู่สมาธิได้เร็ว มันเป็นสำหรับคนใหม่ ทำไมมันถึงเป็น ทำไมมันถึงเข้าสู่สมาธิได้เร็ว เพราะ จิตของท่าน ฝึกใหม่นั่นเอง ฝึกใหม่แล้วมันมี ความอยากรู้ จะบอกให้บอกบอกไว้เลยว่าจิตของท่านนะมันมีมันมีความอยากรู้ และสงสัยมากในจิตนั่นเอง พอนั่งสมาธิไป มันจึงเหมือนว่ามันสงบลงไปเร็ว พอนั่งสมาธิไปแล้ว จึงดูเหมือนว่าจิตของตัวเองนะมันสงบลงเร็ว อย่างที่บอกเพราะว่า จิตน่ะมันอยากรู้ จิตของเรามันอยากรู้และมีความสงสัยอยู่ในจิตนั่นเอง มันจึงมีนิมิต เกิดขึ้นทางตาให้เห็นรูปต่างๆ การที่ คนฝึกใหม่ไป เห็นนิมิตต่างๆหรือจิตมันตกภวังค์เข้าสู่ความหลับฝัน จิตมันตกภวังค์เข้าสู่ความหลับฝันนะมันนั่งฝัน คนใหม่ๆจะไม่รู้ว่าตัวเองนั่งฝันไปเสียแล้ว คนใหม่ๆจะไม่รู้ว่า ตัวท่านเองนั่งฝันไปแล้ว แล้วมันก็หลอก มันหลอกจิตให้ไปเห็นโน่นเห็นนี่ มันเห็นก็เป็นเรื่องดี มันก็เป็นเรื่องดีนะ เพราะว่ามันจะทำให้ท่าน ได้เกิดการศึกษาในขณะที่ตัวเองนั่งสมาธิ มันดีเพราะว่า มันทำให้ท่านเกิด ความศึกษาในการนั่งสมาธิ แล้วก็อยากนั่งสมาธิ ท่านจะอยากนั่งสมาธิมากเพราะว่ามันไปเห็นนิมิต ไปเห็นนิมิตต่างๆที่มันสวยงามโดยที่ท่านไม่ ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่รู้ไหมว่าทำไมมันถึงไปเป็นนิมิต เพราะท่านนั่งหลับฝันไงล่ะ เพราะจิตมันมันมันเข้าสู่ภวังค์แล้วมันหลับฝัน มันจึงไปเห็นนิมิตก็เหมือนกับเราไม่เราไม่ได้นั่งสมาธิทำไมไม่เห็น เอามาเปรียบเทียบว่าขณะที่เราไม่นั่งสมาธิมันก็ไม่เกิดนิมิตพวกนี้ แล้วทำไมมันถึงมาเป็นนิมิต ในขณะที่เรานั่งสมาธิ ก็คือท่านนั่งหลับฝันนั่นเองหลับไปแล้วมันฝัน อันนั้น ตรงนี้มันยังไม่เกิดปัญญานะครูบาอาจารย์ให้ถอนนะอย่างอย่างหลวงปู่ ครูบาอาจารย์อย่างหลวงปู่ดุลอตุโรเนี่ย ท่านก็พูดอย่างนี้ว่า ไอ้นิมิตนี่มันก็สวยดี นิมิตต่างๆที่มันเห็นทางตานี่มันก็สวยดี แต่มันไม่ใช่ของจริง ท่านพูดอย่างนี้นะ ท่านพูดว่านิมิตต่างๆที่เห็นทางตานี่มันก็สวยดีแต่มันไม่ใช่ของจริง ถึงมันจะมีจริงแต่มันไม่ใช่ของจริง ดังนั้นมัน จะเกิดขึ้นกับคนฝึกสมาธิใหม่ๆเรื่องจิตมันตกภวังค์เข้าสู่ความหลับแล้วมันฝันไปเห็นเรื่องเห็นราวต่างๆเห็นสิ่งต่างๆแต่เรายังไม่รู้เราเป็นผู้ มาใหม่ผู้มานั่งฝึกสมาธิใหม่ จิตมันจึงไปตกภวังค์แล้วมันเห็นภาพนิมิต ต่างๆนานาเห็นภาพนิมิตสวยงาม เห็นในภาพนิมิตที่สวยงามแล้วจิตมันไปติด จิตของเราเนี่ยมันไปติดภาพนิมิตที่สวยงามนี่มัน มันก็เลยอยากนั่งสมาธิบ่อยๆ แต่บอกไว้เลยว่า มัน จะทำให้ท่านเสียเวลา เพราะว่าจิตของท่านมันยังไม่เข้าสู่วิปัสสนามันยังไม่เกิดปัญญายังละนิมิตไม่ได้ จิตที่ละนิมิตไม่ได้ มันจะเกิดกับคนใหม่ๆคนฝึกใหม่เท่านั้น ฉะนั้นไอ้คนฝึกใหม่ก็เลยคิดว่าตัวเองสำเร็จไปหรือยังวะ คนฝึกใหม่จะคิดว่าตัวตัวเราเองนี่นั่งสมาธิมันมันเข้าสู่สมาธิเร็วนี่มันสำเร็จไปหรือยัง อันนี้บอกเลยว่าโอ้โห ห่างไกลมากเป็นเรื่องของการนั่งหลับฝัน ยังห่างไกลปัญญามากนะมันเป็นแค่นิมิตเบื้องต้น เอาไว้ ให้คนใหม่ๆเขา เขาได้เรียนรู้กันเท่านั้นเอง บอกเลยว่ามันเป็นแค่การนั่งหลับฝันไปเจอนิมิต แล้วจิตมันพอใจ แล้วท่านก็จะไปหลง หลงว่าเรานั่งสมาธิแล้วเรานั่งสมาธิสงบเร็วเราเห็นนิมิตต่างๆจิตมันล่องลอยไปเจอนิมิต แล้วมันจะหลงว่าคิดว่าตัวเราเองนี่สำเร็จไปหรือยัง ผมบอกเลยว่าโอ้โหยังห่างไกลมากเพราะเพิ่งเคยเพราะเพิ่ง นั่งสมาธิเนี่ยท่านเพิ่งเคยฝึกมานั่งสมาธิ แม้คุณจะฝึกมานานแล้วก็ตามแต่ถ้าหากจิตมันไปติดนิมิตอย่างเงี้ย มันจะแกะออกยากมาก แกะนิมิตออกยากมาก ถามครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าให้หยุด ท่านอย่าอย่านั่งสมาธิให้มันเห็น นิมิตนี้มากไป ถ้าหากไม่ศึกษาแล้วมันจะหลง แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นตัวกระตุ้น ให้คนฝึกใหม่ได้ได้นั่งสมาธิบ่อยขึ้น เพราะว่านั่งทีไรก็ไปไปพบเจอภาพอันสวยงาม ภาพอันสวยงามนี้จะไม่มีในโลกแน่ๆ จะไม่มีในในโลกของเราชีวิตของเรานี่ไม่เคยเจอภาพนิมิตพวกนี้ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่า ในความฝันของท่านขณะนั่งสมาธิอยู่เนี่ยมันมีสติอยู่ นิดนึง มีสติอยู่นิดนึงมันรู้ว่ามันจำได้หมดเลยนะครับฝันในขณะนั่งสมาธิเนี่ย จิตของเรามันจะจำได้เลย แตกต่างกับที่เรานอนหลับแล้วมันฝัน บางครั้งเรานอนหลับ เรานอนลงไปเนี่ยแล้วมันหลับแล้วฝันเนี่ยบางทีมันจำไม่ได้จิตมันจำไม่ได้แต่ถ้านั่งหลับฝันแล้วมันจิตมันจะจำได้ทุกอย่าง ทำไมมันถึงจำได้ทุกอย่างเพราะเพราะยังมีสติประคองจิตเอาไว้ประคองกายเอาไว้ มันจึงรู้ว่ามันเห็นภาพอะไรบ้างจิตมันจำได้ว่าจิตเขาในขณะที่นั่งหลับฝันเนี่ยมันจำ อ่ามันเกิดภาพอะไรขึ้นบ้างแต่ถ้าคุณนอนหลับไปเลย ถ้าคุณนอนนะนอนหลับนะ บางครั้งมันก็จำได้บางครั้งก็จำไม่ได้แต่ถ้านั่งหลับเนี่ยมันนั่งสมาธิแล้วมันหลับฝันเข้านิมิตเนี่ย หรือจิตมันตกภวังค์เนี่ย คุณจะจำได้เรื่องราวต่างๆ ที่มันมาในในทางสมาธิ อันนี้คุณต้องเป็นกรณีศึกษานะผมก็บอกว่า ให้คุณเอาไว้ศึกษา ว่า ในชีวิต จริงๆ อ่าชีวิตจริงๆของเราเนี่ยมันมีขันธ์ห้า แล้วไอ้ตัวที่ไปเห็นนิมิตนี่มันเป็น เป็นวิญญาณของเรา แล้วก็บวกด้วยสังขารปรุงแต่งเพิ่มเข้าไปด้วย แต่มันแต่ไม่ได้ปรุงแต่งไปไปในทางวิปัสสนานะ มันปรุงแต่งไปในทาง ทางสมถะที่ยังไม่เกิดปัญญาไอ้ภาพนิมิตเนี่ย ท่านต้องละ นิมิตนี้ให้ได้ก่อน ต้องละนิมิตนี้ให้ได้ก่อน บอกเลยว่าท่านต้องละนิมิตให้ได้ก่อนการละนิมิต จะทำยังไง การละนิมิตท่านต้องไม่ สนใจภาพที่มันเกิดขึ้น ในขณะนั่งสมาธินะ ถ้ามันเกิดภาพนิมิตท่านท่านก็อย่าไปสนใจภาพนิมิตเหล่านั้น ทำไมมันถึงเกิดภาพนิมิตขึ้นมาก็บอกแล้วว่าจิตของเราเนี่ยมันมีความสงสัยว่าไอ้ที่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้นี่มัน มันจริงหรือเปล่า เรื่องที่ครูบาอาจารย์พูด มาเนี่ยมัน มันจริงหรือเปล่าท่านจะสงสัยแบบนี้ พอจิตมันสงสัยแบบนี้มันก็เลยสร้างนิมิตต่างๆขึ้นมา บางครั้งบางที จิตวิญญาณที่ ที่อยู่ใกล้ที่เขาสัมผัสเราได้เขาสร้างนิมิตแทรกเข้ามาให้เรา ทำไมเขาถึงสร้างนิมิตแทรกเข้ามาให้เราได้ เพราะจิตของเรามันมีกำลังอ่อน เพราะเราเป็นผู้ฝึกใหม่ เราเป็นผู้ฝึกใหม่จิตมันยัง เข้าสู่ความหลับเสียมากกว่า จิตมันเข้าสู่ความหลับเสียมากกว่านะสำหรับคนใหม่อ่ะ เขาจึงแทรกความฝันเราได้ ทำให้จิตของเรามันฝันไปเห็น เรื่องราวต่างๆเห็นภาพนิมิตที่สวยงาม ทั้งนี้หลวงปู่มั่นภูริทัตโตก็สั่งห้ามลูกศิษย์ ถ้าใครเป็นแบบนี้ท่านสั่งให้หยุดภาวนา ท่านสั่งให้หยุดการนั่งสมาธิเพราะว่านั่งสมาธิทีไรมันก็ไปเห็นภาพ สวยงามนี้ตลอด แล้วมันไม่เกิดปัญญา ภาพนี้มันสวยงามมากนะมันสวยงามมากมันล่อตาล่อใจให้เราไปติดตามเหมือนดูละครเลย เหมือนพวกผู้หญิงเขาติดละคร พอถึงเวลาก็อยากนั่งสมาธิเพื่อจะได้เพื่อจะได้มานั่งดูความฝันเนี่ย มานั่งเข้าความฝันของตัวเอง ถามว่ามานั่งเข้าความฝันแล้วมันได้อะไร ก็มีส่วนได้นะมันทำให้ มันทำให้ท่านฝึกนั่งสมาธิแล้วก็ฝึกความอดทนในเรื่องเรื่องทุกขเวทนาในเรื่อง ปวดขาบ้างปวดตามเนื้อตามตัวบ้างมันจะเคยชิน ร่างกายของท่านจะเคยชินมันดีอย่างนี้ ว่าท่านมันทำให้ท่านนั่งภาวนาบ่อยขึ้นนั่นเองเพราะว่าท่านต้องการมาดูนิมิต การที่จิตของท่านต้องการมาดูนิมิตมันก็มีผลดีว่าท่านจะมีความเพียรในการนั่งสมาธิมากขึ้นแข้งขาของท่านมันจะได้ไม่ปวดเพราะมันเคยชินกับการปวด ถ้าจิตมันไปเห็นนิมิตแล้วมันตกภวังค์เห็นนิมิตแล้วมันจะลืมความเจ็บปวดทั้งหมดเลย มันจะไปดูแต่นิมิต จิตของเราเนี่ยมันจะไปไปสนใจแต่นิมิตไม่สนใจความเจ็บปวดอ่ะก็ดีอย่างหนึ่ง ก็ดีอย่างหนึ่งมันมันล่อให้คนใหม่ๆเนี่ยมันนั่งสมาธิแต่บอกไว้เลยว่า ไอ้การที่ถ้าหากเราเห็นภาพแล้วเราไม่พิจารณาตามเนี่ยไม่ทำความศึกษาในการที่เราเห็นภาพเนี่ย มันจะไร้ซึ่งประโยชน์เลย เพราะมันเป็นแค่ภาพในความฝันเท่านั้นเองฝันของจิตของคุณนะ อันนี้จะเป็น เป็นกันเยอะเลยสำหรับคนใหม่ๆส่วนคนที่บวชมานานฝึกสมาธิมานานแล้วก็จะรู้ว่าถ้าเกิดนิมิตมาก็ไม่ต้องไปสนใจอ่ะ ก็ไปวิปัสสนาอย่างอื่นไป ดังนั้นการที่จิตของเรามันตกภวังค์แล้วมันเห็นภาพนิมิตเนี่ยเป็นเรื่องของคนฝึกใหม่นะคุณกำลังนั่งหลับฝันนั่นน่ะ คุณกำลังนั่งสมาธิแล้วจิตมันเข้าไปหลับฝันเราเห็นนิมิตเห็นภาพต่างๆ แต่ คุณยังไม่รู้จากวิธีแก้ เพราะคุณพอใจในนิมิตต่างๆเหล่านั้น มันเหมือนว่ามันเราเก่งนะ ท่านจะคิดว่าตัวท่านเองเก่ง พอหลับตาลงทีไรมันก็เข้าสมาธิเร็วมันก็ก็ไปเห็นภาพเร็วอ่ะ ไอ้จริงแล้ว ยังห่างไกลมาก แต่ก็ดีดีดีที่ท่านที่ท่านสนใจการนั่งสมาธิ ดังนั้น การที่ ท่านมานั่งเจอ นิมิต พอจิตมันตกภวังค์เนี่ยมันมาเจอนิมิตเนี่ย ก็เป็นการการดีอยู่หน่อยหนึ่ง ว่าแนะนำว่าให้ท่าน ทำสติ แล้วพิจารณานิมิตต่างๆ ท่านทำความเข้าใจว่า อ๋อไอ้ภพภูมิที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงเนี่ย เออมันมีจริง นี่มันดีอย่างนี้ไอ้ ถ้าหากท่านไปเห็นภาพนิมิตนะท่านก็ขอให้ท่านพิจารณาไปไปตามนิมิต ให้ท่านรู้ว่าโอ้ภพภูมิเนี่ยที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้เนี่ยมันมีจริง มันมีจริง นั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่ได้โกหก ในเรื่องภพภูมิต่างๆท่านก็ให้ศึกษาเอาเองในในในนิมิตของท่านนะนะมันตกจิตมันตกภวังค์นะสำหรับคนใหม่ๆนะแต่แต่ผลเสียก็คือจิตมันไม่มันไม่มีปัญญาสูงไปมากกว่านิมิตนั่นนะ ขอบอกว่าจิตมันไม่มีปัญญาสูงไปมากกว่าการเห็นนิมิตนะจะบอกให้ เพราะตัวธรรมะ ที่จะทำให้ ก้าวเดินต่อไปคือ เรื่องการพิจารณาขันธ์ห้า อายตนะทั้งหก สักกายทิฏฐินะ แล้วก็กายคตาสติมรรคมีองค์แปดโน่นอันนี้หัวข้อธรรม ไล่ตามลำดับไป อริยสัจสี่กับมรรคมีองค์แปด การพิจารณาให้เห็นขันธ์ห้าของตัวเองการพิจารณาให้เห็นสังขารที่มันเกิดดับ ความคิด อย่างสังขารก็คือความคิดเรื่องนี้เกิดขึ้นความคิดเรื่องนี้ตั้งอยู่และความคิดเรื่องนี้ดับไป แล้วก็เกิดความคิดเรื่องใหม่ขึ้นมา ความคิดเรื่องใหม่นั้นก็เกิดขึ้นความคิดเรื่องใหม่นั้นก็ตั้งอยู่ความคิดเรื่องใหม่นั้นก็ดับไป แล้วก็เกิดเรื่องใหม่ขึ้นมาอีก ความคิดเรื่องใหม่นั้นนั้นเกิดขึ้นความคิดเรื่องใหม่นั้นๆตั้งอยู่ความคิดเรื่องใหม่นั้นๆดับไปอันนี้การพิจารณาให้เกิดปัญญาเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ไปหลงนิมิตไอ้สวยงามนั่นน่ะ คุณกำลังหลงนิมิตที่สวยงามนะ แล้วไม่มีใครแก้ให้คุณได้นั่นน่ะ นอกจากคุณจะจะเลิกสนใจนิมิตแล้วมาพิจารณาหัวข้อธรรม อ้าวดังนั้นไอ้หัวข้อธรรมชั้นสูงเนี่ยมันไม่ใช่นิมิตนะจะบอกให้ บอกให้อย่างนี้ว่าไอ้หัวข้อธรรมชั้นสูงยิ่งๆขึ้นไปนะมันไม่ใช่นิมิตนะ ไอ้นิมิตนะมันไม่ทำให้เกิดปัญญามันจะไปหลงจมปักอยู่ในนิมิตแล้วเสียเวลามันเสียเวลานานซะด้วย กว่าจิตท่านจะคลายนิมิตนั้นออกได้ กว่าจิตของท่านจะปล่อยวางนิมิตออกได้แล้วมันทำให้เกิดการเสียเวลาเพื่อจะพิจารณาหัวข้อธรรมขั้นสูงต่อไปนั่นเนี่ยนี่เนี่ยมันต่างกันตรงเนี้ย ท่านมีสมาธิจริงแล้วท่านเห็นจิตมันตกภวังค์แล้วเห็นภาพจริงแต่ว่ามันทำให้เสียเวลาไงล่ะ มันทำให้เสียเวลาในการที่ท่านจะวิปัสสนาในหัวข้อธรรมะในขั้นสูงต่อๆไป เสียอย่างหนึ่งคือ มันทำให้ท่านเสียเวลานั่นเองแต่นิมิตที่ท่านเห็นเออจิตมันตกภวังค์แล้วมันนั่งหลับฝันสำหรับคนใหม่ๆส่วนสำหรับคนที่ฝึกจิตมานานเขาเขาจะเอาแค่สมาธิ ครึ่งหนึ่งอ่ะ ไม่ให้มันเข้าสู่ความฝัน ไม่ให้มันตื่นมากเกินไป แล้วใช้กำลังของสมาธินี้มาพิจารณาหัวข้อธรรมต่างๆที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ ให้เข้าใจลึกซึ้งในหัวข้อธรรมต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่เข้าไป ดูเฉพาะนิมิต การดูเฉพาะนิมิตในแต่ละวันแต่ละวันของท่านเนี่ยมันจะทำให้ท่านเสียเวลาไปหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งวัน เสียเวลาไปหนึ่งณการนั่งสมาธิครั้งหนึ่งเลยล่ะ เพราะว่าพอจิตมันพอใจในการเห็นภาพนิมิตแล้ว นั่งวันไหนมันก็มาลงนี่ตรงนิมิตเนี่ย ท่านจะนั่งวันไหนวันไหนก็ตามมันก็จิตมันก็อยากจะมานั่งให้เห็นภาพนิมิตที่สวยงามเนี่ยเพราะมันสวยงามจริง ภาพนิมิตที่ที่ท่านเห็นเกิดขึ้นในขณะนั่งสมาธิทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยมันสวยงามจริงแต่ว่ามันเป็นการเสียเวลาที่จะวิปัสสนาในหัวข้อธรรมขั้นสูงต่อไป อันนี้เป็นผลเสียของคนคนที่ติดนิมิตและจิตมันตกภวังค์ อันนี้มันเกิดขึ้นกับคนใหม่ๆนะคนใหม่ๆอย่าคิดว่าตัวเองสำเร็จนะนะ แต่ดีว่าขอให้ท่านรู้ว่า ประโยชน์ของมันที่ที่เห็นนิมิตก็คือหนึ่ง ท่านจะคลายความสงสัยในเรื่องภพภูมิสองจิตของท่านมีความสงบเกิดขึ้นจิตของท่านมีความสงบเกิดขึ้นนะเกิดขึ้นนะเกิดขึ้นแล้วความสงบ แต่มันไม่มากไงมันไปติดตรง ตรงภวังค์ของจิตนะ จิตมันไม่ตกภวังค์ของจิตมันเห็นแต่ภาพนิมิตต่างๆลอยเด่นขึ้นมามันเป็นภาพชัดซะด้วย สวยงามมาก แต่ ขอให้ท่านรู้ว่าอันนั้นมันเป็นแค่เบื้องต้นนะเป็นแค่เบื้องต้นเป็นแค่เบื้องต้นมันล่อให้ท่านนั่งสมาธิแล้วไปเห็นนิมิตต่างๆ อันนี้ ใครก็ตามที่ อยากจะถอนนิมิตของตัวเองก็คือก็หนึ่งวิธีที่หนึ่งคือไม่ต้องสนใจนิมิต สองวิธีที่สองคือ เพ่งแสงสว่างให้มาก เพ่งแสงสว่างให้มากมันจะตัดนิมิตพวกนี้ไป แต่อย่าไปหลงแสงอีกนะ พอตัดนิมิตลงไปแล้วก็ไปหลงแสงอีก เพราะแสงมันจะทำให้ไม่ไม่ให้เกิดภาพใน เพราะมันสว่างเป็นภาพขาวๆไปหมดเลยมันจะไม่มีภาพนิมิตขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้น การที่ท่านจิตของท่านเข้าสู่ภวังค์แล้วมันเห็นภาพนิมิตต่างๆเนี่ย ลอยเด่นขึ้นมาทุกครั้งที่ท่านนั่งสมาธิเนี่ย ก็มีประโยชน์มีประโยชน์ถ้าท่านรู้จักศึกษาในขณะนั่งสมาธินะ แต่บอกให้รู้ว่ามันเป็นแค่ของคนใหม่ๆฝึกใหม่ ท่านฝึกสมาธิใหม่ก็ดีที่มัน มันทำให้ท่าน นั่งสมาธิบ่อยขึ้นและจิตของท่านจะชำนาญในเรื่องสมาธิมากขึ้นนั่นเอง แต่ขอให้รู้ว่าจิตมันยังไม่เกิดปัญญานะมันไปแค่เห็นนิมิตมันไปจิตมันนั่งครั้งไหนมันก็ไปตกตรงนิมิตเนี่ย วิธีการแก้ก็คือ ไม่ให้ไม่สนใจนิมิตที่เกิดขึ้นแล้วมาพิจารณาตามหัวข้อธรรมที่พระพุทธเจ้าท่าน ท่านตรัสเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็น อริยสัจสี่กับมรรคมีองค์แปดขันธ์ทั้งห้าอายตนะทั้งหกกายคตาสติมรณาสติ หรือพิจารณาหัวข้อธรรมอย่างอื่น ที่ที่ทำให้เกิดปัญญา ฉะนั้นวันนี้ก็ขอแนะนำ ทุกคนที่ ที่นั่งสมาธิใหม่นะ คนคนใหม่ๆนี่จะไปหลงนิมิต เมื่อคุณหลงนิมิตแล้ว คุณก็ ก็ไม่ต้องสนใจนิมิตอีกแล้วไปพิจารณาหัวข้อธรรม อย่างอื่นยิ่งๆขึ้นไป สุดท้ายแล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจสำหรับคนฝึกใหม่ ก็ ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้เรียนรู้ในธรรมวินัย ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ให้เข้าใจต่อๆไป ก็ขอเป็นกำลังใจสำหรับคนมาใหม่คนนั่งสมาธิใหม่คนฝึกใหม่คนที่มีความสงสัยในจิตมาก คนที่ ยังไม่เกิดปัญญา ก็ขอให้เกิดปัญญาคนที่ยังมีความสงสัยอยู่ก็คลายความสงสัยเสียว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้โกหกแน่ๆ ผมได้คำหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยไม่ได้โกหกเราแน่ ถ้าหากท่านมาเข้าใจสมาธิตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นคนฝึกใหม่ก็อย่าไปหลงนิมิตไอ้ที่มันสวยงามนี่มากมันจะทำให้เสียเวลา ขอย้ำอีกครั้งว่าคนฝึกใหม่นะ อย่าไปหลงนิมิตที่มันสวยงามนี่มากมันจะทำให้ท่านเสียเวลาในการวิปัสสนา เพราะนั้นวันนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน ได้เกิด สติเกิดสมาธิเกิดปัญญา ขอให้ทุกคนทุกท่านมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณอภิมหาธนสาร และบริวารสมบัติทั้งของทิพย์และของมนุษย์จงบังเกิดมีแก่ ทุกท่านทั้งหลาย นับตั้งแต่วันนี้จนเข้าสู่เขตแดนพระนิพพาน ของท่านทั้งหลาย วันนี้ ก็ขอ ยุติ การอธิบายหัวข้อธรรมเรื่องจิตมันตกภวังค์และ เข้าสู่นิมิตฝัน เห็นภาพสวยงามนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านโชคดีทุกท่านทุกคน เอวังก็มีด้วยประการฉนี้